อันนี้ก็สัญญาณระฆังดังกังวานแว่ว <coughs> บอกเวลาห้าโมงแล้วนะที่พระคุณเจ้า <coughs> วัดเสลานาก๊อก จะได้ทำวัดสวดมนต์นะวันนี้เป็นวันขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนสิบสองนะพรุ่งนี้เป็นวันพระ วันธรรมสวนะนะก็การทำวัดสวดมนต์ ของคณะสงฆ์พระคุณเจ้าวัดเสลานาก๊อกนะก็ ทำทุกทุกวันนะทุกทุกวันนะก็เป็นหน้าที่ ที่เราจะต้องทำเพื่อ น้อมบูชา น้อมระลึกนึกถึงอุปการะคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และก็ทรงเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส นะก็ และก็นำธรรมะที่ตรัสรู้มาสั่งสอน เวไนยสัตว์เราท่านทั้งหลายให้ดวงตาเห็นธรรมให้มีปัญญารู้แจ้ง ในสัจธรรมความจริงของชีวิตรู้เท่าทันความทุกข์รู้ที่จะจัดการกับทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะทุกท่านและก็บริหารทุกข์ทำยังไงให้ทุกข์ ในชีวิตน้อยลงน้อยลงนะก็ เราก็น้อมเอา พระสัทธรรมคำสอนของพระองค์นั้น มาศึกษามาเรียนรู้มาประพฤติปฏิบัติแล้วก็น้อมเอา แบบอย่างที่ดี ของพระเถระพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่าน เป็นแบบอย่างแห่งการเสียสละเป็นแบบอย่าง แห่งการเนาะ บำเพ็ญประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อมวลมหาชนชาวโลกนะโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย โดยไม่เห็นแก่ความลำบากจนได้รับขนานนามว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์และเป็นผู้ปฏิบัติตรง และเป็นผู้สมควรแก่การประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไป ที่จะน้อมนำมาบูชาเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปจะน้อม สักการะและบูชานะทุกท่านก็บุคคล แปดจำพวกมีพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหัตตา เป็นต้นเหล่านี้นะคือเป็นพระอริยบุคคล ที่ประเสริฐนะ ของเราท่านทั้งหลายดังนั้น ในวันนี้ในวันนี้เนาะ ก็เจริญพรนะทุกท่านดู ช่อง YouTube ของวัดเสลานาก๊อกแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube ของวัดเสลานาก๊อกอันนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะก็ ช่วงโควิดเริ่มต้นใหม่ๆนะก็ไม่ได้ไปไหนก็เปิดช่อง YouTube ทำงานเผยแพร่ธรรมเก็บ ประเพณีวัฒนธรรมสาระข่าวสารบันเทิงแห่งธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาบันทึกจารึกอดีตเอาไว้เป็นกรณีศึกษาเป็น สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพราะว่าคือวันคืนวันเวลา วันเดือนปีไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาดั้งเดิมได้สิ่งที่ผ่านแล้วผ่านเลย ไม่สามารถที่จะย้อนกลับได้คือวันเวลาที่ผ่านไป คำพูดที่หลุดออกจากปาก แล้วก็สิ่งที่ เป็นอดีตแล้วไม่สามารถที่จะย้อนกลับดั้งเดิมได้ สิ่งที่ดีที่สุดเราก็คือทำปัจจุบันให้ดี อย่าประมาทกับชีวิตนะเราท่านทั้งหลายดังนั้น ในส่วนนี้ก็ ท่านทั้งหลายมีโอกาสก็เจริญพรนะ มาร่วมทำวัดสวดมนต์กัน ที่ อุโบสถวัดเสลานาก๊อก อันนั้นก็เก็บบรรยากาศตรงนี้อีกสักเล็กน้อยนะนี่ก็ เป็นลานธรรม ลานพระวัดเสลานาก๊อก ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปสมเด็จพระศรีเป็น
อริยเมต
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภพอนาคตข้างหน้าเนาะ ว่าสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรและก็อุโบสถ หลังสวยหลังงามนะหลังสวยหลังงามที่ผ่านการสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็ผุพังไป วัสดุอุปกรณ์ที่มีเนาะก็ผุพังไปตามกาลตามเวลา ถึงยุคเรารุ่นเรา ต้องมีการบูรณะ มีการซ่อมแซมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ อันนี้ก็คือมรดกที่บรรพบุรุษ ทำไว้ ให้ลูกให้หลานมาถึงเรา อนุชนรุ่นหลังต้องมีการสืบต่อไปสืบสานต่อไป ในส่วนที่เป็นความดีความงามความเจริญนะทุกท่าน ดังนั้น ในส่วนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ งานบุญงานกุศลเกี่ยวกับทางวัดเนาะเกี่ยวกับทางวัด อันนี้ก็ ในส่วนนี้ก็เป็นลานบุญลานธรรมของวัดเนาะ แล้วก็วันนี้ก็พระคุณเจ้าก็ได้ตัดหญ้าแล้วก็ปัดกวาดทำความสะอาดทุกๆวันทำให้ สถานที่นะมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็อาศัยพระคุณเจ้านะที่มีจิตศรัทธาบวชมาในพุทธศาสนาก็ไม่อยู่นิ่งนะไม่อยู่นิ่งก็ ก็ปัดกวาดทำความสะอาดบ้างทำวัดสวดมนต์เรียนท่องสาธยายมนต์ต่างๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนสติปัญญาแล้วก็ ทำกิจวัตรอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะทุกท่านในส่วนนี้ ก็ในส่วนที่ต้องประชาสัมพันธ์ บอกถึงญาติโยมก็คือวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะก็เป็นกฐิน วัดเสลานาก๊อกนะก็เรียนเชิญเจริญพร ให้ญาติโยมนะผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐิน ที่วัดสลาวนาก๊อกท่านละหนึ่งกองกองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพื่อระดมทุนทรัพย์ปัจจัยในการทาสีอุโบสถหรือบูรณะอุโบสถโบสถ์ที่อยู่ด้านหลังนะทุกท่าน แล้วก็สร้างมานานนะก็ท่านละหนึ่งกองกองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะบริจาคที่วัดก็ได้หรือจะโอนเข้า บัญชีธนาคารของวัดนะก็จะเป็นการอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งก็ ตั้งกองกฐินและเจริญพุทธมนต์ฟังพระเทศน์ในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน และก็เช้ายี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง วันสุดท้ายของกฐิน วันสุดท้ายของกฐินก็ตอนเช้า ก็จะมีการทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าแล้วก็แห่กองกฐินมาทอดถวาย ที่วัดสลาวนาก๊อกดังนั้นก็เจริญพรนะ ญาติโยมหรือผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญทอดกฐินที่วัดสลาวนาก๊อกด้วยกันนะทุกท่าน เนี่ยทีนี้ก็ขอเจริญพรเนาะ อันนี้ก็จะเดินไปเนาะ เดินไปที่อุโบสถนะเพื่อเตรียมตัวทำวัดสวดมนต์ เตรียมตัวทำวัดสวดมนต์ก็ใช้เวลา ก่อนทำวัดสวดมนต์ก็ อันมาพบปะกับญาติโยมสนทนาธรรม และก็บอกข่าวบุญข่าวกุศลกับญาติโยมเนาะ ตามความสมควรตามความเหมาะสม แล้วก็ข่าวที่สองก็คือ ปีนี้เป็นปีแรกนะเป็นปีแรกที่ วัดสลาวนาก๊อกนะจัดงานเข้าปริวาสกรรม เพื่อให้พระคุณเจ้าได้ เข้าปริวาสกรรมรักษาศีลรักษาวินัยรักษาธรรมรักษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นแบบเป็นอย่างให้ กุลบุตรกุลธิดา สร้างสถานเกิดขึ้นกับญาติโยมนะก็เป็นการเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ อุปถัมภ์อุปถากปัจจัยสี่นะแล้วก็ปัจจัยสี่คือทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมถวายน้ำปานะน้ำดื่มนะน้ำดื่ม นะก็เอนะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ญาติโยมก็ที่สนใจก็เจริญพรนะ ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวหรือเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารก็เจริญพรนะก็จะมีขึ้น ในวันที่สิบถึงยี่สิบธันวาคม งานเข้าปริวาสกรรมนะก็เป็นงาน ของคณะสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชน อันนี้ก็ที่วัดสลาวนาก๊อกนะก็เรียนเชิญเจริญพร ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะในงานเข้าปริวาสกรรมก็ อาจจะมีพระคุณเจ้ามาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมประมาณว่าการไว้ หนึ่งร้อยรูปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบรูปนะทุกท่านเพราะว่าเป็น ครั้งแรกนะในการสร้างวัดกำเนิดเกิดวัดขึ้นมา ก็ตั้งใจเนาะที่จะทำให้ ดีแล้วก็มีความสวยงามเนาะ เพื่อสงเคราะห์สงฆ์และก็พระคุณเจ้า ตาม พระธรรมวินัยตามหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธศาสนาของเราให้ เกิดความเจริญเกิดความมั่นคงในส่วนนี้นะ ก็ขอให้เจริญพรนะญาติโยมผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศล ทุกท่านนะร่วม อุปถัมภ์อุปถัมภ์ทำบุญตักบาตรประพฤติวัดปฏิบัติธรรมถวายภัตตาหารน้ำปานะ ซึ่ง ก็เวลาตักบาตรหรือเวลาฟังธรรมก็เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ก่อนที่จะมีการตักบาตรก็พระคุณเจ้าก็จะได้แสดงธรรม ญาติโยมก็จะได้ ไหว้พระสมาทานศีล แล้วก็พระคุณเจ้าก็จะได้แสดงธรรมแล้วก็ถึงเวลา ก็จะพระคุณเจ้าก็จะบิณฑบาตนะ ก็ ในส่วนนี้นะก็เวลา สิบนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะของ ทุกๆวันตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนะที่วัดสลานาก๊อก นะก็ภัตตาหารน้ำปานะหรือข้าวต้มนะก็จะประมาณ หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเพื่อให้กำลังกับพระคุณเจ้าที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนะในส่วนนี้ก็ พบกับเราท่านทั้งหลายไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขอความสุขความเจริญนะ จงมีกับเราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันนะตอนนี้ก็จะไปทำวัดสวดมนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดสารนาก็ก็จะเป็นการอนุโมทนาขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะทุกท่าน